โอ้รถคว่ำรถคว่ำ ดูดิ โอ้สิบล้ออ่ะขาดครึ่งเลยอ่ะ ว้า ปีนข้ามมาแน่ๆเลย นี่แหละนะฮะดูไว้นะฮะรถบรรทุกขับเร็วแล้วก็ บรรทุกน้ำหนักมาเยอะๆนะ พอเสียหลักก็ฟาดไปทั่ว คือฟาดข้ามมาเลนนี้เลยอ่ะ